เหรียญวิ่งแรงน่าเทรดเดือนมีนาคม CELO ดีดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ LUNA ขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบรอบหรือยัง จะช้อนตรงไหนดี เดี๋ยวเราไปคำตอบสำหรับสองนี้เหรียญนี้กันนะครับ คลิปนี้เพียงการสอนของกราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุน แต่อย่างใดนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ CELO ผมต้องบอกอย่างตรงๆนะครับว่าที่ผมสนใจ CELO เนี่ยไม่ใช่เพราะจะรู้ว่าวันนี้มันจะดีดนะครับ มันฟลุกเฉยๆนะ <laughs> มันฟลุกเฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมนะ คุณเชื่อตัวเองนะดีที่สุดนะครับสำหรับแผนการเทรด CELO เราเคยพูดกันไว้ในกลุ่ม ไลน์ ใช่ไหมครับว่าณตอนที่มันเบรกเนี่ยผมก็บอกอ่ะตัวเนี้ยน่าสนใจนะรอเบรกก่อน ผมก็มีการเข้าไปที่ สองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับอ่ะ stop loss ที่ สองจุดสามหก ที พี ก็ตามนี้เลยเซตแผนไว้นะครับ ปรากฏว่าวันนี้มัน ที พี และ ที พี วันเดียวเอง โหดมากนะครับ ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะครับ อันนี้คือแผนการก่อนที่การมันจะวิ่งเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ และนี่คือนี่ผมเข้าไปนะครับ สองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง ตอนที่มันดีดขึ้นมาเนี่ย ผมก็เอ่อไม่ได้แคปนะครับ แคปไม่ทันนะครับ ก็มัน ที พี ไปแล้วนะครับ ก็ ที พี ไปเห็นไหมเนี่ย สามจุดเก้าหนึ่งแปด นะครับ ก็ตั้งไว้ว่าอ่ะถ้าถึงตรงเนี้ยผมยอมและผมจะขายที่ราคานี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผน CELO เนี่ยมันคืออะไรนะครับอ่ะมาดูกันนะ CELO แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ครับ เราต้องดูภาพ Time Frame Day ภาพ Time Frame Day ของเจ้าตัวเนี้ยเห็นอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็บอกกับเพื่อนๆตั้งแต่วันนั้นแล้ว ใครตามไลฟ์ผมใน Facebook ที่มีวันอังคารพฤหัสที่หน้าแฟนเพจ Facebook วันเสาร์ที่ YouTube จะเห็นตัวเนี้ยผ่านตามาบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นแบบนี้ที่มานะ คือผมเห็น Divergence คือเห็นสัญญากับตัวเนี่ยจากภาพ Time Frame Day ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาแต่ผมบอกทุกคนแล้วว่า เฮ้ย ต-ตอนที่เราเห็นน่ะ เราไม่ได้เห็นตรงนี้ แต่เราเห็นตรงนู้นไปแล้วนะครับ วันนั้นคุณหมึกอะไลน์มาบอกในกลุ่มนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ คุณหมึกที่เก่งเรื่องออปชั่นเรื่องข่าวอะไลน์มาบอกแอดดู CELO หน่อย เหมือนมีข่าว ไม่ลงไม่ลงเลย ผมก็มาดู เออ ตรงเนี้ยน่าสนใจ แต่เรารู้อยู่แล้วนี่ว่ากราฟไหนที่มันวิ่งขึ้นแรง เราไม่เทรด พอตกรถไปแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำคืออ่ะมันมี divergence และน่าจะเป็นสัญญากับตัวรออะไร รอมันยกโลนะครับ รอมันย่อลงมาเนี่ย ชุดเนี้ยที่มันกำลังจะย่อ ผมเห็นมันย่อปุ๊บ ผมก็ย่อยไปเลย อ่ะ ย่อย่อยลงไปในภาพหนึ่งชั่วโมงเลย ย่อยลงไปปุ๊บ เราเห็นอะไรบ้างครับ ก่อนไอ้แผนเนี่ยคือแผนเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้อัปเดตแผนอะไรนะ แค่มาดูว่าผมคิดยังไงกับกราฟเหล่านี้นะครับ เจอ ทีละ step นะ ภาพ day เจอ divergence ว่ามันน่าจะกลับตัวขึ้น แต่มันขึ้นไปไกลแล้วเราไม่เล่น รอมันย่อลงมาก่อน พอย่อลงมาปุ๊บ เราก็ได้กรอบ trend line ตรงนี้มา อ่ากรอบ trend line ตรงนี้มาใช่ไหมที่มันวิ่งเป็นสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้ พอเบรกปุ๊บเราก็ซื้อข้างบน stop loss ข้างล่างนะครับ ก็เป็นแผนการที่ผมเข้าไปแล้วผมเข้าซื้อที่ สองจุดสี่หนึ่งหนึ่ง ช่วงนี้ อ่าซื้อช่วงนี้ใช่ไหม stop loss ข้างล่างนี้ ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมันเบรกเสร็จปุ๊บนะครับ มันลงมาผิดทางต่ำกว่า สองจุดสามหก ก็ต้องยอม เพราะแสดงว่ามันลงต่อ แต่ถ้ามันขึ้นต่อก็ run trend ขึ้นไปนะครับ นี่คือแผนของเมื่อวาน แล้ว ทีเนี้ยคำถามต่อมาคือ เอ้ยแอด แล้วไอ้ที่แอด ที พี อ่ะ สามจุดเก้าหนึ่งแปด อ่ะ มาจากไหนใช้ความรู้อะไรนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อ รู้แล้วนะว่าที่มาของแผนที่มาของเหรียญเนี่ยที่ผมให้ความสนใจคืออะไร ผมไม่ได้ให้ความสนใจมันเพราะวันนี้มันวิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมให้ความสนใจเพราะวันนี้กราฟบอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้น เรามีหน้าที่การเสาะหาเหรียญที่มันยังไม่วิ่งครับแล้วก็เข้าซื้อแล้วขายตอนที่มันวิ่งไปแล้วเหมือนวันนี้ผมก็ ที พี ไปแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันต่อ แน่นอนว่าพอเราดูในในภาพใหญ่นะครับธีมภาพใหญ่ของตัว CELO เนี่ยผมเห็นอะไรบ้างนะครับ ผมเห็นนี่เลยนะครับ เส้นกดราคาสีขาว ภาพใหญ่ตรงนี้เป็นเส้นกดใหญ่ๆเลย ขึ้นมากี่ครั้งก็ร่วงนะครับ ขึ้นมากี่ครั้งก็ร่วงนะ ปรากฏว่าวันนี้เป็นไง ขึ้นมา ตัดกันประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด ช่วงนี้ก็ร่วงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเรารู้แล้ว เอ๊ะ แนวต้านนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญเลยถ้ามันเบรกไปได้น่าจะ to the moon ได้นะครับอ่ะเรารู้แล้วจากภาพ time frame ใหญ่ย่อยลงมาหน่อย พอย่อยลงมาปุ๊บนะครับ เราเห็นอะไรครับ เราเห็น high เดิม เราเห็น high เดิมแล้วก็เห็นช่วงของแนวต้านใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่ผมมองต่อคือช่วง สาม ถึง สามจุดสองเนี่ยจะเป็นแนวต้าน ถ้าเบรกถ้าปิดแท่งเหนือ สาม เหรียญไปได้นะครับ มีสิทธิ์ไปต่อ อ่า นี่คือข่าวดี มีสิทธิ์ไปต่อ เพราะว่าเป็นยังไงครับ ยก high อ่ะต้องวาดอย่างนี้ ตรงนี้คือยก high ใช่ไหม ยก low ยก high ยก low ยก high เป็น up trend อ่า นี่คือสิ่งที่เรารู้นะครับ สิ่งที่เรารู้ เรารู้แล้วอ่ะ มันมีด่านประมาณนี้นะ ด่านประมาณนี้ ถ้าเป็นปกติเราก็ต้องมาไล่แนวต้านแล้ว แต่คำถามคือ ทำไมผมถึงมองที่ สามจุดเก้า นะครับ ผมก็ bias นะครับ ผมบอกตรงว่าผมนับ wave ไม่เก่ง สิ่งที่ผมเอามาใช้ในการนับ Elliott Wave เนี่ยผมก็นับมั่วๆแหละ แล้วก็บวกกับ pattern บวกกับแนวรับแนวต้าน บวกกับเส้น trend line นะครับ ผมก็มโนว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือจบศูนย์ขึ้นหนึ่งลงสองไหม เป้าขั้นต่ำของ wave สามเนี่ยที่ผมคาดหวังก็คือประมาณนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมัน wave สามนี่มันสามารถไปไกลกว่านั้นได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมอ่ะก็ตั้งเล่นๆไว้นะครับ แต่ก็บังเอิญเรียกว่าฟลุกมากๆนะครับ ที่วันนี้มันดีดขึ้นมาถึงเป้าของผม แล้วทีนี้ รู้มาเยอะแล้วนะครับแต่เกี้เรา intro ไปว่าแผนการเทรดเราให้ฟังว่าทำไมผมถึงเจอเหรียญนี้ผมได้กำไรจากเหรียญนี้ยังไงคำถามต่อมาคือวันเนี้ยวันที่ทุกคนเนี่ยมาเจอเหรียญนี้นะวันที่มันวิ่งไปแล้วมัน bullish ขึ้นไปแล้วเราทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้เลยครับสิ่งเดียวที่เราทำได้คือรอย่อผมไม่มีของแล้วใน My Future รอย่อนะครับก็อย่างที่บอกไปอ่ะการที่มันจะเป็น up trend อ่ะมันต้องยก high ใช่ไหมยก high ยก low อ่ะไม่ใช่นี่นี่มันยกแนวต้านนะยก high ยก low ยก high ยก low คุณรอมันย่อก่อนได้ไหม รอย่อก่อนได้ไหมแล้วค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อกันเช่นอะไรบ้างล่ะถ้าเราดูเอาเกณฑ์ของเส้น อี เอ็ม เอ แน่นอนครับเหรียญนี้มัน break อี เอ็ม เอ พร้อม volume มหาศาล volume มหาศาลไม่รู้หรอกวิ่งจากอะไรแต่ถ้าตามตามเทคนิคอล ไอแนวต้านเมื่อกี้ที่เราอุตส่าห์มานั่งตีกันอ่ะมันไม่เสียหายเลยครับเราเห็นอะไรเราเห็นว่าเฮ้ย เราไม่รู้หรอกอนาคตเป็นไงแต่ถ้ามันจะย่ออ่ะย่อมาตรงไหนล่ะก็ย่อมาที่แนวต้านเดิมที่เขาฝ่ามาใช่ไหมพอผ่านแนวต้านได้มันก็กลายเป็นแนวรับย่อมาตรงไหนล่ะ สองจุดเจ็ดห้า สามเหรียญ สองแนวนี้เป็นแนวที่น่าสนใจซึ่งส่วนตัวแล้วผมรอซื้อตรงไหนล่ะก็จะบอกคล้ายๆกันทุกคลิปสำหรับการเทรด run trend การเทรดด้วย อี เอ็ม เอ คือการรอย่อลงใกล้ๆเส้น อี เอ็ม เอ ทำไมต้องรอย่อมาใกล้ๆเส้น อี เอ็ม เอ ด้วยเพราะผมใช้เส้น อี เอ็ม เอ เป็นการแบ่งเกณฑ์ถ้ามันเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีเขียวไปได้หมายความว่ามันเป็น up trend แต่จะซื้อก็ต่อเมื่อมันมีการ retest ลงมาก่อน retest ลงมาแถวๆเส้น อี เอ็ม เอ ปุ๊บแล้วมีสัญญาณไปต่อเป็นการบอกว่าอ่ะฉันกำลังเริ่มต้นรอบขาขึ้นรอบใหม่แล้วนะแต่ถ้ามันไม่ขึ้นต่อครับมันจะย่อลงมาแถวเนี้ย สองจุดเจ็ด แล้วร่วงรอได้ไหมอย่าเพิ่งไปได้ราคาแน่นอนคุณทุกคนเนี่ยเห็นโอ้โหแอดวันนี้มันขึ้นมายี่สิบขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องไปต่อสิแล้วถ้ามันลงล่ะ ตอบได้ไหมคุณขาดทุนเท่าไหร่แล้วถ้ามันลงล่ะมันไม่ขึ้นล่ะ คุณยอมได้ไหม นะครับดังนั้นเนี่ยอย่ามองแต่ฝั่งขาขึ้นอย่างเดียวคุณมองฝั่งขาลงด้วยว่ามันคุ้มเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าผมเข้าไม้นี้นะทำไมผมถึงไม่เข้าผมไม่ได้ราคา stop loss ผมอะต้องวางไว้ตรงเนี้ย โคตรไกลอะ อาร์ อาร์ แม่งไม่ได้เลยอะดีกว่าไหมที่จะรอให้มันสมเหตุสมผลมากกว่านี้ก่อนสรุป CELO วันนี้เราพูดอะไรกันบ้างช่วงแรกผมให้ดูว่าที่ผมเข้าซื้อแล้วก็ปิดไม้ไปแล้วเนี่ยผมมองยังไงทำไมผมเจอกราฟแบบนี้ถ้ากราฟอื่นๆที่เพื่อนๆไปเจอ เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันในอนาคตผมผมจะยินดีด้วยว่าวันนี้อย่างน้อยคุณไม่รู้อะไรเลยคุณรู้วิธีการหากราฟต้นเทรนไปแล้วว่าผมหายังไงนะโดยที่ไม่ต้องรู้ Elliott Wave ก็ได้เนี่ยผมแค่เอามาประกอบแล้วก็ใช้เส้น trend line เนี่ยผมซื้อจากการ breakout ความรู้ง่ายๆเลย breakout ปุ๊บซื้อ นะครับ break out ปุ๊บซื้อ นะ และใครที่บอกโอ้โหแอดมาทำคลิปทำไมวะ ก็มันขึ้นไปแล้วอ่ะไม่มีของทำยังไง ก็มาพูดกันนี่ไงว่าผมก็ไม่มีของเหมือนคุณแหละ รอก่อนได้ไหม ถ้ารอได้เนี่ยเรากราฟมันขึ้นสวย ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่การวิเคราะห์นี้เต็มไปด้วย bias เต็มไปด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผม เพื่อนๆเชื่อตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องเชื่อผมและไม่ต้องเชื่อใครนะครับ ไม่มีใครแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกการวิเคราะห์คือการเดา ดังนั้นไปวางแผนและบริหารความเสี่ยงกันต่อเองนี่คือตัวของ CELO นะครับ ส่วนตัวผมยังมองว่าไปได้อีก เพราะมันยังไม่เบรกแนวต้านใหญ่เลย เมื่อมันเบรกแนวต้านใหญ่ตรงเนี้ย ผมถึงจะเริ่มมองว่าเออมันคงจะขึ้นเต็มกำไรแล้วกำลังแล้วแหละ นี่คือแผนการของผมนะครับอ่ะข้ามมาที่ลูน่ากันบ้างลูน่าเนี่ยเราติดกันไว้เมื่อตอนเช้าเราจะดูอย่างสั้นๆ นี่มาดูอย่างละเอียดกันนะครับ CELO ตัวเดียวก็ปาไป สิบ นาทีแล้ว <laughs> อาลูน่าอีก สิบ นาทีแล้วกันนะครับลูน่าถ้านับ wave เนี่ยผม bias ว่าตรงเนี้ยน่าจะจบแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่ลองลองไม่วิเคราะห์เรื่องนับ wave เอาความรู้พื้นฐานมาจับ เราเห็นอะไร เห็นว่าลูน่าเนี่ยขึ้นไปทำ all time high นิดเดียวนะครับ ประมาณ หนึ่งศูนย์สี่ เหรียญแล้วร่วงลงมาต่อ พอขึ้นไปแถวแนวต้าน all time high เกิด bearish divergence สัญญาณกลับตัวที่ทำให้กราฟอาจจะย่อลงมาตามโมเมนตัมได้นะครับ ย่อลงมาตามโมเมนตัมได้ในภาพ สี่ ชั่วโมงเองนะตอนนี้นะถ้าเราเกณฑ์ อี เอ็ม เอ เนี่ยคือมันกำลัง sideway อยู่ในช่วงของเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ แนวรับต่อมาคือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ช่วงประมาณ แปดสิบ เหรียญ ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ สองร้อย ผมว่าลงต่อ นี่คือเกณฑ์ของเส้น อี เอ็ม เอ นะ ต่อมาเราเอาเกณฑ์อื่นมาได้ไหม เกณฑ์อื่นล่ะ เอาหน้ากราฟเลย หน้ากราฟความรู้พื้นฐานทฤษฎีดาว ทฤษฎีดาวบอกว่าถ้าเป็น downtrend นะครับ คือต้องกด high กด low ใช่ไหม ก่อนอันนี้คือการ อันนี้ยก high ยก high ยก low ยก high ยังไม่รู้ว่ายก low หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ลูน่าหลุด เจ็ดสิบห้า เหรียญ จะบ่งบอกว่าภาพใหญ่ภาพนี้โครงสร้างเนี้ยเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนนะครับ เป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนนะ หรือเรามองแบบนี้ได้ไหม เอ๊ะ ภาพสั้นๆเนี่ยมันมี neckline อยู่ neckline ตรงนี้เป็นเส้น trend line คือถ้าลูน่าหลุดช่วงเนี้ย มันก็จะสอดคล้องกับแนวต้านประมาณ แปดสิบห้าจุดสาม ขอแค่ลูน่าหลุดแค่ แปดสิบห้าจุดสาม เนี่ย เราจะเริ่มมองเป็นเทรนขาลงเลยไหมอ่ะ เห็นไหม ก็มองได้หลายทางนะครับ ส่วนตัวผมมองยังไงนะครับ ผมมองแบบนี้ ลูน่าเองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ขึ้นหนึ่งลงสอง ไปสาม สี่ ห้า จบเนี่ยจบรอบด้วยสัญญาณ divergence นะครับ bearish divergence ทำให้ตอนจบรอบเนี่ยก็จะลงเป็น A B C ใช่ไหม แต่ ตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมนับถูกไหม แต่ที่แน่ๆเนี่ยทำไมผมถึงมองลงหนึ่งเรามีความรู้เรื่องพื้นฐานไงว่าอ่ะ ตรงนี้นะมันเริ่มมองเป็นเทรนขาลงแล้วโดยการตีกรอบ channel ลงมาตราบใดที่ Luna ไม่สามารถทำ higher high ขั้นต่ำเนี่ยเบรกเก้าสิบหก เหรียญไปได้ ก็จะไม่ bias ขึ้นนะครับ นี่คือเงื่อนไขของตัว Luna นะ แล้วยังไงต่อทำไมผมถึงตัดสินใจเปิด short สำหรับตัวของ Luna นะครับอ่ะเอากราฟเอาตัวของ Luna ขึ้นมา ผมเปิด short ไปที่ เก้าสิบเอ็ด เหรียญโดยประมาณนะตรงนี้ ผมเห็นอะไรนะครับ ผมเห็นการที่ Luna เนี่ยมีการย่อลงมาแล้วฟอร์มตัวเหมือนทรงสามเหลี่ยม นะฟอร์มตัวเหมือนทรงสามเหลี่ยมตรงนี้ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นทรง sideway เลยรอเลือกทาง ถ้ามันเบรกขึ้น มันก็จะไปต่อ ถ้าเบรกลงมันก็ลงต่อ ปรากฏว่ามันเบรกลงครับ ผมก็เปิดเลยนะครับ เปิด position ตอนที่มันเบรกลงมาตรงนี้ แล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุด อ่า stop loss ที่ high ล่าสุดตรงนี้ประมาณ เก้าสิบหก นะครับ นี่คือมุมมองของคนที่มองว่ามันลงนะ ถ้าใครมองขึ้น มันจะต้องเบรกเก้าสิบหก นะครับ เบรกเส้นกดราคาตรงเนี้ย เส้นสีเหลืองเนี่ยถึงจะมองว่าขึ้น แต่ถ้ามองลงเนี่ยคือมองยังไงบ้าง ก็ผมมองตั้งแต่ว่ามันหลุด pattern ตรงนี้แล้วเป็นทรงสามเหลี่ยม พอหลุดมาปุ๊บเราเปิดหน้า short เลย ที พี ตรงไหนล่ะ ผมมองไปที่ low เดิมครับ ประมาณเอ่อเจ็ดสิบห้า ช่วงนี้น่าสนใจที่จะชิงแบ่งไม้ ที พี ก่อนนะครับ เพราะเป็นแนวรับสำคัญเนาะผมมองว่าถ้าเกิดจะมา ที พี แค่ แปดสิบห้า เนี่ย มัน อาร์ อาร์ ไม่คุ้ม ได้แค่เท่าเดียวเองนะครับ อย่างถ้าไป ที พี แถวๆเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เนี่ย มันได้ตั้ง สาม เท่านะครับ ค่อนข้างน่าสนใจ อ่า แต่ว่าพอเราเปิด short เนี่ย เราก็ต้องดูกราฟต่อมาว่า เอ๊ะ ปัจจุบันเนี่ยกราฟเป็นยังไงบ้างนะครับ ปัจจุบันตัวของ Luna เนี่ย อย่างภาพหนึ่งชั่วโมงเองเนี่ย เราก็จะสังเกตเห็นว่า Luna เนี่ยก็ยังแข็งอยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังติดแนวต้าน เก้าสิบจุดสาม นะครับ มาแหย่ถึง สาม ครั้งด้วยกันเห็นไหม ชน สาม ครั้งด้วยกันไม่ผ่าน ก็ยังไม่ไปไหน Luna ยังวิ่งอยู่ในกรอบ แปดสิบห้าจุดสาม เป็นแนวรับ แนวต้านยังวิ่งอยู่ เก้าสิบจุดสาม นี่คือภาพเล็กที่เรามองไว้นะ เราจะเริ่มมอง Luna ว่ามันน่าจะขึ้น น่าจะลงแค่นี้เมื่อไหร่ เมื่อมันเบรกเก้าสิบหก เหรียญไปได้นะครับทำ higher high break เส้นกดราคาตรงนี้ไปได้ แล้วเราจะมองลงแบบมองว่า finally แล้วมันลงแน่ๆ หรือคือการหลุด low เจ็ดสิบห้า เหรียญตรงนี้นะครับ หลุด low เจ็ดสิบห้า เหรียญตรงนี้นะ เพราะว่าอย่าง Luna เองเนี่ย โอ้โห time frame day เนี่ยก็มี divergence นะครับ เรียกได้ว่าหนักหนาพอสมควรเลย ทีนี้ คำถามคือ เอ๊ะ ถ้าเกิดว่ามันแบบย่อหนักเลยอ่ะ มันไม่ได้ย่อแค่ เจ็ดสิบห้า ล่ะ ย่อหนักเลยอ่ะ ผม มโนว่าเดาว่า มันจะย่อไปที่ช่วงไหนล่ะ ก็รอดูอ่ะมาดูภาพใหญ่ๆกันนะครับ ภาพ Time Frame Day เห็นอะไรบ้างครับ เราเห็นแล้วแหละว่าช่วงนี้น่าสนใจ นะครับ ช่วงนี้น่าสนใจช่วง อ่า เดี๋ยวนะ ตีกล่องก่อนตีกล่อง นี่นี่ช่วงนี้ ช่วงประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เหรียญครับ เป็นช่วงแรกที่มันน่าสนใจอันนี้ผมตีเส้นแบบนี้ดีกว่า นี่ตีเส้นแบบนี้ ปึ้งอ่าประมาณเนี่ยเจ็ดสิบเหรียญนะครับ ประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบ คือแนวรับแรกที่ผมสนใจ ถ้ามันลงลึกเลยนะ และอีกแนวรับหนึ่งก็นู่นเลยครับ ประมาณ หกสิบ ที่เป็นไฮเดิม ตรงเนี้ยที่เป็นแนวรับแนวต้านเดิม ก็มองไว้สองแนวช่วง หกสิบห้า อาจจะสรุปก่อนนะครับ สรุปก่อนลูน่าเราพูดไปแล้วว่าทำไมผมถึงมองลง แล้วถ้าจะมองขึ้นมองเมื่อไหร่ มองเมื่อเบรกเก้าสิบหก ไปได้ ถ้ามองลงอย่างเต็มกำลังมองได้เมื่อไหร่ มองได้สองวิธี คือตี neckline ตรงนี้มา ครับ ถ้าหลุด แปดสิบห้า ก็คือมองลง step ที่หนึ่งนะครับ มั่นใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าหลุดเจ็ด หลุด แปดสิบห้า ใช่ไหม หลุด เจ็ดสิบห้า ข้างล่างตรงนี้ หลุด low ล่าสุด อันเนี้ยมองลงแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าน่าจะหลุด แล้วแนวรับล่ะ ถ้าหลุด เจ็ดสิบห้า มีตรงไหน มี เจ็ด หกสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ และคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่น่าหลุด หกสิบ เหรียญที่เป็นแนวรับสำคัญของตัวลูน่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ ส่วนตัวเนี่ย ถ้าถามผมว่าถ้ามันจะลงนะ โอ้โห ก็คงใช้กันระยะเวลากันสักพักนึงอ่ะ ไม่ใช่แค่อาทิตย์นี้แน่นอนนะครับ เพราะลูน่าเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกัน และตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจหรอก เพราะว่าผมเพิ่งมือใหม่หัดนับ wave ไง ไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะนับถูกไหม แต่แน่นอนผมมี stop loss ป้องกันการผิดทาง แต่ถ้าถูกทางผมก็มีไม้ที่รู้แล้วว่าผมจะออกตรงไหนแบบไม่โลภนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับตัวของลูน่าเนาะ คุณลองไปวางแผนดูแล้วกันนะครับว่าคุณจะวางแผนกับตัวของลูน่าอย่างไรดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ หรือถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องเราทำได้ง่ายๆนะครับ ผ่านการสมัคร Youtube Membership เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นกำลังใจค่าชามะนาวให้ผมนั่นเองนะครับ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เวลากระชามะนาวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ